ต้องแป๋งตัวเองใจ ถ้าของแบง ครับ ควายเผือกเมืองแป้กับควายดำศูนย์พ่อง ครับ นี่ควายป้อพันธุ์ ที่ปีนั้นขายบ่สวก นี่ครับ ครับ ควายป้อพันธุ์
อาชีพ
เลี้ยงควายเสริมครับนี่
อาชีพแป๋งฮอก หรือว่ามันจะบ่มีในสมัยนี้แล้วนะเนาะ
ครับ บ่มีละ อย่าหายากละ ที่จะเข้าใจแป๋งนะครับ ก็คนเลี้ยงควายแต่ก่อนก็เปิ้นก็ต้องบ่มี บ่ได้ซื้อฮอก มันนี่เปิ้นจ้างแป๋งกันหมดเนาะ แต่ก่อนคนเฒ่ามาเก่า
เดี๋ยวนี้เขากลับมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันนักเนาะ แม่นก่อ
ครับ กลับมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกัน
การเกษตรอย่างอื่นนี่ปุ๋ยมันจะแปงอะ
ปุ๋ยแปงเนาะ ปุ๋ยแปง ยาแปง แล้วก็ราคาถูก
อ๋อ เวลา
ครับ
เก็บผลผลิตนะ
เก็บผลราคามันถูก ของวัวควายเดี๋ยวนี้
ใจ๊ไม้อย่างใดปี้
อันนี้ฮากไม้ดู่ครับ ครับ อันนี้ฮากไม้ดู่ แล้วก็นี่ไม้สักครับนี่ ฮากไม้ไร่ครับนี่
ฮากไม้ไร่
ครับ มันจะโอ๊ตน้อยครับ นี่ฮากไม้ไร่ เอามาเจาะ
ดังแน่นะ ฮอกนี่นะ
ดัง
เอาตำราไหนมานี่
คนเฒ่าเปิ้นสอนไว้ครับ มันมีสูตร มีหมอกของเปิ้นวัด ครับ ถ้าว่าเลิกตัวอี้ใจ๊ปาก ใจ๊เยียะแต่งเสียง มันมีหมอก มีสูตร แป๋งของบ่ยะ
แป๋งขายอันเต้าหื้อได้เป๋นเนี่ย ฮอกไม้เนี่ย
ฮอก ถ้านี่ยาว 18 เซนนี่แก่น 250 ครับ
อ๋อ
เพราะไม้มันหายากนะครับ
สั่งได้ สั่งได้
ครับ ก็มีแบ่งหื้ออยู่ สำเร็จแล้วพร้อมใจ๊แล้วครับนี่
มีตั๋วประกบเลย
ครับ มีตั๋วประกบ แป๋งค้อน แป๋งหยังเข้าใส่น่ะนะ ครบแล้วนะเนี่ย 250 ครับ
มันดังอย่างตังในนะ ดังอย่างนะ
ดัง มันควักฮูตั๋วนี้ครับ ผ่าตั๋วนี้ เสียงมันออกนี่ครับ
อันนั้นตั๋วข้างกระทบ
ครับ นี่ลูกกระทบ นี่ค้อนมัน ข้างลูกกระทบมัน อันนี้หูของฮ้อง กำเมืองว่ากีม แล้วก็คนไทยว่าเปิ้นว่าหูนะ
นี่นะ
ครับ
ก็เสียงก็เหมาะเหมือนกั๋นนะเนาะ
ครับ
ดูบรรยากาศจะกลับคืนมาละ เสียงฮอกมะเกา
ครับ มันมีสูตรแป๋ง ลางเตื้อก็แป๋งแล้วบ่ดัง จากคำว่าต้องมีควัก มันมีสูตร มีแต่ง มีเลี่ยตั๋วนี้ของควักตั๋วนี้ ครับ เลี้ยงในป่านะ ต้องกระต้อเนี่ย แขนเนี่ย แป๋งเนี่ย ผมเนี่ยแป๋งดางไว้ละนี่ แป๋งดางไว้ อย่าได้เอาห้อยเข้าป่าแล้วครับนี่
อ๋อ ถ้าว่ามีนักแก่นนี่ก็ดี แม่นก่อ มันจะได้เตยกั๋นถูก แม่นก่อ
ครับ มันจะเตยกั๋นถูก
แสดงว่าจะต้องมีคนเอาไปเลี้ยงในป่าหลายๆ เจ้า แม่นก่อ
หลายๆ เจ้า เลี้ยงหลายเจ้าก็จ๋ำเสียงฮอกใผของใผของมัน
แล้วแบ่งขายจะใดนี่เป้ เวลาจะขายเนี่ย
ขายฮอกนี่นะครับ
ครับ
ขายฮอกนี่ก็ ถ้าแก่นรุ่นนี้ยาว 18 เซน ใหญ่รุ่นนี้ก็แก่น 250 ครับ ก็มีแบ่งหื้อนิดๆ น้อยๆ นะ เพราะต้องไว้ใจ๊นะ ไม้มันก็หายากครับ
มันมีใผแป๋ง
ครับ บ่มีใผแป๋ง ฮอกนี่ก็คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บางคนมาเก่าแต๊ก็เขาแป๋งใจ๊คนเดียวครับ
ภูมิปัญญามาเก่า
ครับ ภูมิปัญญามาเก่าอันนี้
ตำบลนี่ยังมีคนแป๋งได้ก่อ
บ่มีครับ แป๋งแล้วก็บ่ดัง แป๋งแล้วก็บ่ดังจะนี่ แป๋งเอาเป๋นฮูปเป๋นฮ่างมาได้
แป๋งเอาเปิงอะเหรอ
แป๋งเอาเปิง แต่เอาใจ๊แขนนี่บ่มีใผครับ ผมนี่ก็แป๋งเอาคนเดียวนะครับ
ก็ถือว่ายังเหลือคนเดียว
ครับ